แหมซีดีปลอม ยังไงศิลปินเขาก็รวยกันอยู่แล้ว ไม่เห็นจะเดือดร้อนอะไรเลย แบ่งกันรวยบ้างครับ
รวยจนไม่เกี่ยวกันหรอกจ้ะ นักร้องเป็นอาชีพหาเลี้ยงครอบครัวเขานะจ๊ะ
ไม่ คงมีการเข้าใจผิดอะไรกันนิดหน่อย คือบางคนชอบแค่เพลงเดียว แล้วบางทีชอบแค่ท่อนฮุกด้วย แล้วจะให้ซื้อทั้งชุดเป็นมูลค่าบ้านพี่อะครับ
ถ้าคิดว่ายังไม่คุ้ม อย่าเพิ่งซื้อก็ได้นะคะ รอชุดรวมฮิต หรือฟังวิทยุเอาไปก่อน ไม่เห็นต้องขโมยฟังเลยนี่คะ
ว่างมากเอาเวลาไปจับโจรดีกว่ามั้งครับ
แต่ที่ทำอยู่เนี่ยมันก็เหมือนโจรนะจ๊ะ การทำซ้ำเพื่อจำหน่ายจ่ายแจก ผิดกฎหมายพระราชบัญญัติลิขสิทธิ์มาตรา 15 27 28 29 30 31 52 69 70 โทษปรับ 20,000 ถึง 200,000 บาท ถ้าทำเพื่อการค้าโทษจำคุกตั้งแต่ 6 เดือนถึง 4 ปี หรือปรับตั้งแต่ 100,000 ถึง 800,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ ตำรวจเขาจะจับเอานะจ๊ะ
ปฏิวัติความคิด ละเมิดลิขสิทธิ์ ผิดกฎหมาย